กลุ่มศภ.มักม่วนจัดงานเลี้ยงรุ่นเพื่อพบปะสังสรรค์และย้อนรำลึกถึงวันวานที่เคยเรียนอยู่ในสถาบันเดียวกันเพื่อสร้างความรักความผูกพันในหมู่คณะ ที่ครัวสวนคุณปู่อำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์กลุ่มศภ.มักม่วน นำทีมโดยนายพูนศักดิ์สุขบทประธานกลุ่ม ได้จัดงานเลี้ยงรุ่นเพื่อพบปะสังสรรค์และสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างเพื่อนระดับมัธยมที่เคยเรียนอยู่ในสถาบันเดียวกัน ที่มีความผูกพันมากกว่าในระดับมหาวิทยาลัย เพราะในวัยนั้น พวกเราทุกคนมีความจริงใจต่อกันไม่มีปัจจัยอื่นในความเป็นเพื่อน เราเป็นเพื่อนกันก็เพราะเราเรียนอยู่ด้วยกันเข้าใจซึ่งกันและกัน ไม่ได้สนใจว่าเพื่อนเราจะยากจนหรือร่ำรวยพ่อแม่เป็นคนใหญ่คนโตหรือไม่ เรียนเก่งหรือเรียนไม่เก่งทั้งหมดนี้เราไม่ได้ให้ความสนใจ เราเป็นเพื่อนกันได้เพราะเรียนโรงเรียนเดียวกันเรียนห้องเดียวกันและไปเที่ยวไปเล่นด้วยกัน สนุกสนานด้วยกัน ในการจัดงานในวันนี้เพื่อให้เพื่อนๆได้มาเจอกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน บางคนก็ไม่เคยเจอกันเลยตั้งแต่เรียนจบจากสถาบัน นายสิริชัยได้กล่าวว่าหลังจากเรียนจบทุกคนต่างแยกย้ายกันออกไป เพื่อทำหน้าที่ของตัวเอง จวบจนระยะเวลา สี่สิบเจ็ด ปี บางคนรับราชการ เป็นทหารเป็นตำรวจเป็นครูเป็นหมอ เป็นผู้สื่อข่าวเป็นเกษตรกรเป็นแม่บ้าน และไปประกอบอาชีพส่วนตัวแต่การจัดงานเลี้ยงรุ่นในวันนี้ เราไม่มีการแบ่งชนชั้นไม่มียศถาบรรดาศักดิ์เราไม่มีหัวโขน เราคือเพื่อนที่รักกัน หลังจากนั้นเราได้รับประทานอาหารร่วมกัน ถ่ายรูปร่วมกันร้องคาราโอเกะ พูดคุยกันสร้างความสนุกสนานเป็นอย่างมาก นายสิริชัยโสเรศภาพข่าว